มาทุกคนมาดูน้องชายผมขี่รถ เฮียเกือบชน เฮ้ยหล่อจัด ตึง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่อัดเฉยไอ้สัตว์ เราด้วย โอ้ไฟมันไม่พอนี่หว่า รถ ดับเฉย ไฟไม่พอ โอ้โหวิ่งแล้วเนี่ย80แล้วนะ ยังมองไปสัตว์เลยเอาแล้ว ยังแน่ ไอ้เหี้ย ว่าเรื่อง ใจเย็นน้องชาย แม่มองเฉยไอ้เวน โอ้แน่นอนในลีว่ะ อย่าชนควายด้วยมึงเบา ควายเยอะด้วย แต่เหี้ยไม่รู้แบตเฮ้ยไม่รู้ว่ามันจับได้หรือเปล่าไม่รู้เมมมันเต็มหรือเปล่าเหี้ยหมอบเฉย ไปเบาๆเฮ้ยเบาๆในหมู่บ้าน เฮ้ยเบา เฮ้ยไฟมันไม่พอจริงๆทุกคนรถ ผมไม่ได้เชื่อมแบตนะ ตอนอัดแม่ง ไฟหายเลยว่ะไฟหลัง แสดงว่าไฟมันไม่พอวางเปิดสุดเอาเหี้ยพากูไปไหนอีกเนี่ยเอาละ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  เอาโอเคเบา ไอ้เหี้ยไปแล้ว เอาไปแล้วไอ้เหี้ยรถกูเฮ้ยเบา เฮ้ยมันจะมีหลุม เบา โอ้ เอาเรื่อง โอ้โหไฟดับเลย ไฟมันอ่อนหรือเปล่าเรื่องไหนวะเรื่องช็อตเรืออะไรวะ เด็ดแม่ เดี๋ยวบอยมันเปิดไฟก่อน เปิดไฟดิ เปิดไฟเปิดไฟ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไม่ อันนั้นดับไอ้ข้างล่างข้างล่าง ไอ้สีดำอ่ะ ฝั่งขวาไอ้สีดำอ่ะ เปิดแล้วนั่นไป เออ เอาอีกแล้วว้าวไอ้ห่านี่ ไอ้อามันไม่ดี ไอ้เหี้ยช่วงล่างมันไม่ดี เฮ้ย แม่ง โหแรงจัดเลยถ้าเบ็ดมันเอ้ยถ้าเมมมันเต็มก็ขออภัยด้วยนะผมไม่รู้ว่าเมมมันเต็มแล้วหรือเปล่า แต่ก็อัดไปเผื่องั้นแหละ เอาจะชนกูซะแล้วแม่งรถเคอรี่ยันแม่ เฮ้ย เพื่อนอยู่หรือเปล่า เพื่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อทักทายก่อน แม่งน้องกูเบาๆไอ้เหี้ยแม่งอุ้มลุมเยอะ ไอ้มันไม่อยู่แล้วไปไหนหรอกแม่งอยู่บ้านหรอกไอ้นี่ ไป เบาๆเบาๆหลุมหลุมหลุม ค่อยๆหลุมลึกด้วย ลุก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 เออ ขี่ไงก็ได้น้องมึงจะอัดอะไร มึงจะอัดมึงจะบิดมึงจะอะไรก็เรื่องของมึงอ่ะมึงต้องปลอดภัยแค่นั้นแหละกูขอแค่นั้นแหละ มึงจะอัดรถพังพี่ไม่ว่าหรอกมึงต้องปลอดภัยแค่นั้นแหละ ไปรถ เลี้ยวโอเคไป ไป เฮียอัดอะไรมึงจะไปชนควายนะเฮีย เสียงแผ่เราะสนองหูเสียงมัน อันนั้นมากเลย ไอ้แบบมันไม่พอกำเบรกไปมันดรอปเลยไฟ ไป โอ้เชี่ยเย็นวะ หนาวจัด วิ่ง60 60เสียงประมาณไหนวะ เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเลยเสียงเบามาก เหยียบขี้ควายนะมึง ฮ่าให้เกียรติล้าง โอ้โหเย็นเจี๊ยบ โอเค ขี่ไป เสียงมันเบามากทุกคนท่อนี้ มันเกิดไม่ได้ยินเลย ได้ยินป่ะ เอ๊ะหล่อจัดเอ๊ะ ผู้ชายสายยา <laughs> เอาเรื่องตึงเย็ดแม่ <laughs> เอาเรื่อง เนี่ยผมซื้อรถต่อจากเนี่ย พ่อของน้องผมแหละหลาน เรียกว่าอะไรวะหลานหรือน้องวะ ช่างแม่งอะ ไม่หลานก็น้องแล้ววะ หลานแหละ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยบักเสียม กูสิซนให้แม่งเอ้ย เหยียบขี้ควายก็พอ ไอ้ รถใจเย็น เอาไปก็ไป ใจเย็น เบาได้เบา เอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ไปไม่ทัน โอ้ หล่อละเหี้ยยัดแม่ โอ้กูยอมมันเลย เฮ้ยอย่ามาเมารถโอ้ เบาเฮ้ยอย่าเสียว่าเลย ไปโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยโอเคเจอกันคลิปหน้าไป